เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน ใช้ชีวิตให้คุ้ม อ้างอิงจากผลงานเขียนของคุณดังตฤณ นักเขียนหนังสือธรรมะแนวหน้าของประเทศไทย เจ้าของงานเขียน Best Seller เสียดายคนตายไม่ได้อ่าน และเกมกรรม ถ้าท่านใดสนใจติดตามผลงานธรรมะของคุณดังตฤณ สามารถไปดูได้ที่ Facebook dungtrin ซึ่งผมได้แนบลิงก์ไว้ที่คำอธิบายคลิปนี้แล้วนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตให้คุ้ม คือทุ่มเทกับการใช้ชีวิตในขณะนี้ ไม่ใช่ใช้ชีวิตซ้ำอยู่ในหัว และไม่ใช่ใช้ชีวิตล่วงหน้าอยู่ในฝัน วันไหนที่คุณใช้เวลานอน6ชั่วโมง ก็แปลว่า วันนั้นคุณเหลือเวลาอีก18ชั่วโมงในการลืมตาตื่น คิดเป็น1ใน4ของวัน หากนอนวันละ6ชั่วโมงไปทั้งชีวิต ก็จะแปลว่า คุณมีอายุทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ให้หักออกไป1ใน4เช่น สมมุติว่าอายุขัยของคุณคือ80ปี เอาเข้าจริง คุณก็มีเวลาทำอะไรเท่าที่1สมอง2มือจะทำได้ เพียง60ปีเท่านั้น นี่คือความจริงนะครับ ชีวิตของเราเนี่ย ถูกหักอายุไปตามธรรมชาติ ตามความจำเป็นที่ต้องหลับต้องนอน คนตายอายุ80ปี ไม่ได้แปลว่าได้ใช้ชีวิต80ปี ต่อให้เป็นพวกบ้างาน ทำงานหูดับทั้งวันทั้งคืนตลอดศกก็เถอะ ยังครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ถ้าแต่ละวันคุณเอาแต่เฝ้าเสียดายอดีตเป็นเวลาสัก3ชั่วโมง แล้วใช้เวลาอีกร่วม3ชั่วโมง ในการฟุ้งซ่านถึงอนาคต สิริรวมแล้ว คุณปล่อยให้อีก6ชั่วโมง หายไปเปล่าๆ โดยไม่มีการใช้ชีวิตแต่อย่างใด เพราะการใช้ชีวิต ก็คือการเอาปัจจุบันไปทำอะไรเพิ่ม ไม่ใช่การนึกถึงสิ่งที่เคยทำไว้แล้ว แก้ไขไม่ได้แล้ว และยิ่งไม่ใช่การนึกถึงสิ่งที่ยังไม่มีสิทธิ์จะทำ ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่า คนทั่วไปถ้านอน6ชั่วโมง หมกมุ่นครุ่นคิดถึงอดีตกับอนาคตอีกสัก6ชั่วโมง รวมเป็น12ชั่วโมง ก็ครึ่งหนึ่งของวันแล้ว จึงเหลือเวลาจริงๆไว้ใช้ชีวิตเพียงครึ่งหนึ่งของอายุขัยเท่านั้น ถ้านึกว่าตัวเลขเหล่านี้เกินจริง ก็ลองเฝ้าสังเกตกันเอาเอง นับดูว่าเฉลี่ยแล้วคุณนอนวันละกี่ชั่วโมง แล้วหานาฬิกามาจับเวลาว่า คุณอยากปล่อยใจให้เหม่อลอย ไปหาอดีตกับอนาคต รอบละกี่นาที กว่าที่จะดึงสติมาอยู่กับเนื้อกับตัวตรงนี้ หรืองานตรงหน้าได้ คุณอาจคิดว่าไม่เห็นจะน่าเสียดายตรงไหน ในเมื่อได้ใช้ชีวิตสบายๆเรื่อยเปื่อยตามความพอใจเสียอย่าง ตอนยังมีโอกาสคิดสบายๆเรื่อยเปื่อยก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ แต่พอถึงเวลาโดนเช็คบิลตอนจบขึ้นมา ที่เคยรู้สึกไม่เสียดายนั้น ก็เชื่อเถอะว่าจะกลายเป็นแสนเสียดายจับจิตจับใจเลยทีเดียว นโยบายที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นใช้ชีวิตให้คุ้ม ควรออกตัวจากการตกลงกับตัวเองชัดๆว่า เราจะสูญเสียปัจจุบันกับอดีตและอนาคตน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จี้ลงไปให้ชัดๆพอรู้ตัวว่าบ่นอะไร เช่น สมมุติว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ ต้องรีบแก้ใหม่ สั่งตัวเองทันทีว่าอย่ามัวสมมุติว่าย้อนเวลาได้จะแก้ไขอะไรดี แต่สมมุติว่าถ้าสำนึกได้เดี๋ยวนี้ มีความคิดไหนให้เปลี่ยนบ้าง อีกอย่างคือการตกลงกับตัวเองว่าจะไม่กังวลเกี่ยวกับพรุ่งนี้หรือวันหน้า แต่จะขยันทำทุกอย่างในวันนี้เพื่อให้สบายใจว่า ได้ทำรากของวันพรุ่งนี้ไว้ดีที่สุดแล้ว ถ้าจะต้องเอาวันนี้ไปเกี่ยวข้องกับวันหน้า ก็คือคิดอ่านวางแผน ไม่ใช่ให้ถูกพรุ่งนี้ปล้นด้วยอาการกลุ้มเปล่า หลังจากตกลงใจได้ว่าจะเอาแต่วันนี้เมื่อวานไม่เอาพรุ่งนี้ก็ไม่เอา คุณจะพบว่าการหลงใช้ชีวิตแบบสมมุติว่า จะหายไป กลายเป็นใช้ชีวิตแบบ มีอะไรต้องทำเสียได้ หากคุณตกลงใจแล้ว แต่ยังคงติดอยู่ในอดีต และถูกดูดไปหาอนาคต ก็ต้องสำรวจดูว่า เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้น สำรวจความคิดตัวเองจับให้ได้ไล่ให้ทันว่า ถ้ารวมความคิดทั้งหมดเป็นกลุ่มเป็นก้อน และกรองให้เหลือคำคำเดียว มันคือคำว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้ารู้ตัวว่ากำลังโดนบั่นทอนกำลังใจ ลองหาคำสำคัญจากในหัวของตัวเองดู คุณจะพบว่า มีคำบางคำผุดขึ้นมาบ่อยกว่าคำอื่น เช่น เป็นไปไม่ได้หรอก คำคำนี้ อาจเป็นเสียงออกมาจากปากของคนอื่น แต่เวลาที่มันแปลเป็นความคิดของคุณเอง ก็มักจะมีการเสริมเติมคำใหม่ๆเข้าไป เช่น ทำไม่ได้หรอก ไม่ต้องพยายามหรอก ถ้าเป็นเช่นนี้ ก็ต้องสังเกตดูตามความเป็นจริง เอาของจริงในหัวมาตีแผ่ จนกว่าจะเข้าใจว่าเสียงจากอดีต ความกังวลเกี่ยวกับอนาคตใดๆ ที่ยับยั้งคุณไว้จากการลงมือใช้ปัจจุบันให้คุ้ม ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสูญเปล่า ยิ่งให้ค่ามันมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งลดค่าชีวิตลงเท่านั้น อาการตาสว่างที่เกิดขึ้น จะช่วยให้คุณรู้ชัดว่า เสียงใครบั่นทอนกำลังใจเรา ก็ไม่เท่าเสียงในหัวบั่นทอนกำลังใจตัวเราเอง หลังจากตาสว่างมากพอ คุณจะพบว่า ตัวเองใช้ชีวิตได้คุ้มขึ้น และตระหนักว่า ชีวิตที่คุ้มที่สุด คือชีวิตที่มีปัจจุบันดีๆอยู่ในใจมากที่สุด ไม่ปล่อยให้ใจกำอดีตเน่าๆ ตลอดจนอนาคตเสียๆไว้อย่างสูญเปล่า แม้เมื่อตาสว่างแล้ว จะเหลือเวลาอีกเพียง1วันในชีวิตนี้ ก็จะเป็นเวลา1วันจริงๆ กลั่นเอาประโยชน์จากทุกนาทีให้มากที่สุด ไม่หยุดชีวิตอยู่กับการห่วงไปข้างหลัง หรือแม้กระทั่งหวังไปข้างหน้า1วันอันทรงคุณค่า อาจเทียบได้กับ1ปี หรือ100ปีที่สูญเปล่าของคนอื่น พระพุทธเจ้า เคยตรัสเปรียบเทียบคุณค่าของอายุไว้อย่างน่าจดจำดังนี้ ผู้มีความเด็ดเดี่ยวในการรักษาศีล มีชีวิตอยู่วันเดียว ประเสริฐกว่าคนทุศีล จิตใจไม่มั่นคงที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ผู้มีปัญญาแน่วแน่พิจารณาธรรม มีชีวิตอยู่วันเดียว ประเสริฐกว่าคนไร้ปัญญาจิตใจไม่มั่นคง ที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ผู้ตั้งใจประกอบความเพียร มีชีวิตอยู่วันเดียว ประเสริฐกว่าคนเกียจค้านที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ผู้พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและเสื่อมไป มีชีวิตอยู่วันเดียวประเสริฐกว่าคนไม่พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป ที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ผู้พิจารณาเห็นทางดับทุกข์ได้ถาวร มีชีวิตอยู่วันเดียวประเสริฐกว่าคนไม่พิจารณาเห็นทางดับทุกข์ได้ถาวร ที่มีอายุอยู่ตั้ง100 ปี ผู้พิจารณาเห็นธรรมขั้นสูงสุด มีชีวิตอยู่วันเดียว ประเสริฐกว่าคนไม่พิจารณาเห็นธรรมขั้นสูงสุด ที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ครับ ก็จบลงแล้วนะครับ สำหรับเสียงธรรมค้ำใจโดยบ.ธรรมบุตร ตอนใช้ชีวิตให้คุ้ม สุดท้ายนี้ ผมก็ต้องขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามผลงานของผมมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ